อืมยั่ววะ ตำบักหุ่ง ยั่ว ซื้อมาจากกันบ้านสะกกนี่นี่คุ้มมันสารคามพัฒนาบ้านสารคามพัฒนาเด้อตำบลสะกก หมู่สี่ เบิ้งเบิ้งขนาดจานโลด อือหือ เต็มจานกินเมิดบ่นี่ ไก่ทอดนี่ชิ้นละห้าบาทนะ โครงไก่โครงไก่ทอด อืม เอามาเบิ่งกันว่าสิแซ่บคือ เค เอฟ ซี บ่เด้อ นี่กินอืม เนี่ยหมดเนี่ย เมิดนี่สามห้าบาท อืม เก็บวิน อืม โอ้ อืม เอาบักสตอมากินน้ำ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาบักสตอ เดี๋ยวไปเอาสตอมากินน้ำ อยู่อ่ะ อืม นี่ <laughs> อืมเดียดที่จัดแซ่บลิ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องดีๆก่อน โอ้ย เผ็ด เดียดดาด อืม นี่นี่สตอเฮา สตอมากินเด้สตอกินกับส้มตำเด้ แก้เผ็ดหน่อยแก้เผ็ด อืม เดี๋ยวเอาแล้วปอกก่อน ใช่ละดีเลยสิขามเนื้อกินไปทัวทีบทัวแดน นี่นี่นี่ได้แล้ว ขออภัย ได้ทีละอย่างสองอย่าง มืดเนาะ มืดจังหน่อย อืม เนี่ย อืม อืม สตอ เอามันว่าท่านเหมือดย่ามมันตีเหือหมักสตอนี่ มันเหมือดย่ามมันย่ามใดล่ะ อืม ตัว อืมเผ็ด ใส่ใจ อืม อืมสตอใช้น้ำ อืม แซ่บ เข้ากัน ส้มตำกับสตอ อืม สตอเนี่ยก็ กินรุนแรงเลย ใส่ได้เลยอ่ะ อืม อืมอืม อืมอืม เผ็ด สร้างน้องเขาจะว่า ว่าเผ็ดปานไหนเนี่ย เอากลางๆฮะ แต่รสชาติเขาเจ้าก็ประมาณนี้เนาะ ไปสร้างหลายมันสิผิดสูตรไหม แต่ก็ได้ไก่ทอดมาแค่เผ็ดอยู่ อืม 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 กรอบๆอืมใส่มือน้ำ อืมล้างมือแล้วล่ะล้างมือแล้ว อืม อ่ะ สตอ อืม ครับ ไก่ทอดสารคามพัฒนา อยู่อ่ะ อืม ข้อไก่ เดี๋ยวก่อนอยู่บ้านขาย อืม อร่อยอยู่อ่ะอืม ส้มตำกับสตอ อืม เผ็ดป่ะท่าน คำใหญ่เผ็ด โบมาโบ นี่ส้มตำ แดดเปรี้ยงๆกลับมาจากบ้านสะโกก อืม อืม อือหือ กับสตอเนาะ กินหลายเกิน สิฝึกสตอเอา บัวบ่สตอดอกจริงใจด้วยนี่ จริงใจไม่จริงโจ้ป้าเผ็ด ว้า เผ็ดขี้มูกไหล ฮะ อือหือ เนี่ย เปลือก อืม โอ้โห ยี่สิบบาท ผมไล่ไหลครับแม่โอ้ ได้หลายมากยี่สิบบาท ไก่ทอดชิ้นละห้าบาท อืม ช่วงโควิดต้องเฮ็ดขายเนี่ย อืม หน่อยอยู่บ้านตามขาย อืม อืม กินไก่ทอด อืม อืม เผ็ด เผ็ดเด็ดขาด เผ็ดแล้วเขาก็ต้องกินนี่อืม บกโฆษณาให้ดอก อืม อืมกับสตอ อืม อืมหมกสตอ อืม อืม เงียบแตก ส้มตำ อืม เขามีแคบหมึกแก้เผ็ด เพราะเป็นแคบหมูเด้ แคบหมึกเห็นปะ แค่เผ็ด เอ้า แซ่บเพื่อนต่อ แคบหมึกไม่ใช่แคบหมู อ่ะ รวย อืม อืม แคบหมึกยั่วๆ อืม ให้เบิ้ง อืม แคบหมึก